หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่สิบสี่ตอนประชุมโต๊ะกลม ท่าน หวีจวินถิงกล่าวอย่างหดหู่ว่าข้าพเจ้าทราบว่าเย่ชุยกวนเป็นวิญญูชนถือคุณธรรมแต่เหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้แม้แต่ข้าพเจ้ายังไม่อาจควบคุมได้ ท่านยังมีหนทางใดยังคงรั้งอยู่ที่นี้รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ส่วนข้าพเจ้าคงอับจนสิ้นหนทางแล้ว เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าอาศัยตำแหน่งชุยกวนของข้าพเจ้าย่อมไม่อาจช่วยเหลือท่าน แต่หากข้าพเจ้าสามารถเรียกระดมกำลังของชนเผ่าเก๋อตัวเหล่าเกลี้ยกล่อมตระกูลกวาจีส่งกำลังออกมาใช่เป็นทัพพิสดารกอบกู้สถานการณ์ได้หรือไม่วีจวินถิงตากระจ่างวูบกล่าวว่าหากพวกมันส่งกำลังออกมาถือเป็นทัพพิสดารขบวนหนึ่งแต่ว่าวีจวินถิงหม่นหมองลงกล่าวว่า ท่านอย่าได้ปลอบโยนข้าพเจ้าแล้วตอนนี้ข้าพเจ้ายังเอาตัวไม่รอดผู้ใดยอมส่งกำลังมาช่วยเหลือข้าพเจ้า เย่เสี่ยวเทียนกล่าวเสียงหนักๆว่า ข้าพเจ้ามั่นใจว่าสามารถสั่งให้ชนเผ่าเก๋อตอเหล่าเคลื่อนกำลัง ท่านใช่เคยได้ยินหรือไม่ว่าชาวแมวดิบบูชาเทพคุณไสยวีจวินถิงกล่าวว่าเคยได้ยินมาเป็นไรหรือเย่เสี่ยวเทียนยืดเอวขึ้นกล่าวย้ำทีละคำว่าเราผู้แซ่เย่เป็นประมุขนิกายเทพคุณไสยรุ่นปัจจุบัน วีจวินถิงลืมตากลมโตปากน้อยๆกลายเป็นรูปตัวโอ ชั่วครู่จึงกล่าวเป็นไปได้อย่างไรท่านไม่ได้หลอกข้าพเจ้าหรือเย่เสี่ยวเทียนหัวร่อออกมากล่าวว่า <laughs> เรื่องสำคัญเช่นนี้ข้าพเจ้าไหนเลยกล่าวเพ้อเจ้อได้ วีจวินถิงสวมกอดเขาด้วยความยินดี กล่าวเสียงสั่นสะท้านว่านี่เรียกว่าฟ้าไม่บีบคั้นคนสิ้นหนทางข้าพเจ้าทราบว่าท่านเป็นผู้อุปถัมภ์ในดวงชะตาข้าพเจ้าเย่เสี่ยวเทียนไม่สะดวกกับการผลักไสนาง ได้แต่ตบหลังนางเบาๆกล่าวว่าเพียงแต่เราท่านจะไปจากที่นี้อย่างไร หากถูกกักขังอยู่ในเมืองต่อให้ข้าพเจ้ามีกำลังพลร้อยหมื่นก็ไม่อาจกอบกู้แก้ไขวีจวินถิงกระโดดลงจากเตียงกล่าวว่า อย่างนั้นพวกเราหาทางหลบหนีออกไปเย่เสี่ยวเทียนถามว่าท่านมีหนทางหรือวีจวินถิงหัวรอดทั้งน้ำตากล่าวว่า <laughs> ท่านบอกว่าข้าพเจ้ากลัวคนทำร้ายทุกที่ทางเว้นทางถอยไว้ข้าพเจ้าไหนเลยพาตัวเองอยู่ในจุดอับได้ นางถือเทียนไขมาถึงเชิงผนังลูบคลำกลไกที่ยังไม่เปิดใช้กล่าวว่า ท่านเห็นลวดลายนี้หรือไม่ดูเผินๆไม่ต่างกับที่อื่นแท้จริงแล้วลวดลายแตกต่างข้าพเจ้าแม้ขุดอุโมงค์ไว้ตามที่ต่างๆแต่ตัวเองไม่ได้ใช้มาก่อนเพียงล่วงรู้ที่ตั้งเท่านั้นเมื่อถึงเวลาจะหาพบได้อย่างไรนี่เป็นรหัสลับที่ใช้จำแนกแยกแยะพลางก็ยื่นมือบิดแล้วกดวูบประตูลับบานหนึ่งก็เปิดออกโดยไร้เสียงเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าแต่เท้าเจียนโจบอกความลับให้แก่ข้าพเจ้าคล้ายไม่ถูกต้อง วีจวินถิงหมุนตัวมามองดูเขากล่าวเสียงนุ่มนวลว่าท่านบอกความลับยิ่งใหญ่แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังปิดบังท่านอันใด ภายใต้แสงเทียนสาดส่องตาคู่งามของนางทอประกายพิสดารชนิดหนึ่ง เย่เสี่ยวเทียนคล้ายสังเกตออกรีบก้มศีรษะลงหวีจวินถิงจับจ้องมองเขาพลันกางสองแขนออก โอบรอบคอของเขาประทับจูบเขาเย่เสี่ยวเทียนใจหายวาบขยับตัวตามสัญชาตญาณพบว่าริมฝีปากถูกริมฝีปากอันอ่อนนุ่มของหวีจวินถิงจูบจุมพิษคราหนึ่งจากนั้นก็บังเกิดเสียงอุทานด้วยความเจ็บปวดของหวีจวินถิงดังขึ้น เย่เสี่ยวเทียนรีบบอกว่าเป็นไรแล้วหวีจวินถิงค้อนเขาด้วยความขุ่นเคืองแง่งอนกล่าวว่าล้วนเป็นท่านน้ำตาเทียนหยดใส่หลังมือผู้อื่นแล้วเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าลวกมือหรือไม่ให้ข้าพเจ้าชมดูหวีจวินถิงหดมือกลับเปลวเทียนสั่นไหววูบวาบสาดส่องใบหน้าที่ทั้งอับอายทั้งยินดีของนางจนบัดเดี๋ยวมืดบัดเดี๋ยวสว่างตอบว่าไม่เป็นไรพลางยกชูเทียนไขหมุนตัวไปกล่าวว่าพวกเราออกไปหลายวันนี้เมืองถงเหยินเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินตระกูลหวีตกอยู่ในความควบคุมของจางหวีถงตระกูลใต้ยัง ปิดประตูใหญ่เตรียมพร้อมรับศึกเหวินอ้าวซึ่งเป็นซือแหย่ที่ปรึกษาของตระกูลหวีกลับหลบหนีไปจนไร้ร่องรอยถูซือทั้งหลายล้วนทราบว่าเมืองถงเหยินเกิดความเปลี่ยนแปลงทุกคนพบว่าดูจางหวีถงผิดไป แต่ก่อนที่สถานการณ์จะเกิดความชัดเจนทุกคนไม่เคลื่อนไหวโดยวู่วามเพียงแลกเปลี่ยนข่าวสารกันแน่นอนที่พวกเขาให้ความสนใจที่สุดก็คือท่าทีของตระกูลอุยเหล่าทูซือทราบว่าสามพี่น้องตระกูลอุยไม่ยอมรับนับถือหลานสาวผู้นี้เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้เป็นไปได้อย่างมากว่าพวกเขาจะทวงเวลาไว้ยืมมือตระกูลจางกำจัดฆ่าอุยจวินถิงแต่ที่เหนือความคาดหมายผู้คนคือตระกูลอุยส่งกำลังมาช่วยเหลือขณะเดียวกันอุยไห่หลงกับชนเผ่ารวบรวมกำลังยกมายังเมืองถงเหยินตระกูลอุยตระกูลเซี่ยงตระกูลอู ที่จงรักภักดีต่อตระกูลจางก็ส่งกำลังมาช่วยเฝ้ารักษาเมืองหรือตั้งทัพอยู่นอกเมืองขณะเดียวกันตระกูลจางมีคำสั่งลับถึงขุนนางที่ดูแลถีซีซือซึ่งเป็นสายแยกของตระกูลจางได้จับตาดูค่ายตระกูลอีพื้นที่ถีซีซือไว้การศึกใกล้ประทุ ถนนหน้าที่ทำการจิวฝูเป็นพื้นที่เจริญรุ่งเรืองนอกจากถนนชิงผิงชิงลั่งที่เป็นย่านค้าขาย กับบริเวณท่าเรือซึ่งเป็นย่านธุรกิจแล้ว นับถนนเส้นนี้เจริญรุ่งเรืองที่สุดดังนั้นตอนนี้แม้สถานการณ์ตึงเครียดถนนหน้าที่ทำการก็ยังคลาคล่ำไปด้วยผู้คนเหล่าทูซือ ชิงความเป็นใหญ่ไม่ว่าผู้ใดปกครองเมืองถงเหยินยังต้องการพวกเขาดังนั้นราษฎรหาแตกตื่นลนลานไม่ ที่ใต้ต้นไหวฝั่งตรงข้ามที่ทำการจิวฟูตั้งแผงลอยเรียงรายหนังสัตว์ทั้งหนังแกะหนังกระต่ายเจ้าของแผงสวมหมวกเลยหลุบหน้า สอดสายสายตาไปมาโดย เฉพาะความเคลื่อนไหวที่ทำการจือฝู คนผู้นี้คือหัวหวินเฟยแต่ว่าขอทานหน้าดำทั้งติดไฟบนแก้มขวาต่อให้เป็นคนรู้จักหากไม่เพ่งพิจารณายากจดจำออกบนถนนยาว ยังมีขอทานสวมเสื้อผ้าเก่าขาด ข้างเอวผูกเชือกหญ้า มือซ้ายถือชามแตก มือขวาถือไม้ตีสุนัขที่ทำจากไม้เจ้าเพิ่งแยกเขี้ยวหัวร่อให้กับพ่อค้าวานิชยังไม่ทันจะเอ่ยปากก็ถูกตวาดขับไล่ ขอทานผู้นี้เป็นเหมาว่นจื้อ เหล่าเหมาสวมบทบาทขอทานได้อย่างแนบเนียนเขาเดินเตร็ดเตร่บนถนนสายนี้สองสามวันแล้ว ยังไม่มีข่าวของเย่เสี่ยวเทียนแต่อย่างไร สุดท้ายเหมาว่นจื้อรถเลี้ยวเข้าตรอกเส้นหนึ่ง นั่งพิงพนักกำแพง ล้วงซาลาเปาที่ห่อด้วยกระดาษน้ำมันออกจากอกเสื้อมากัดกินเพิ่งรับประทานซาลาเปาสองใบหยิบซาลาเปาใบที่สามขึ้นก็เห็นขอทานน้อยถือไม้ตีสุนัขสองคนเดินเข้าตรอกมา เหมาว่นจื้อถลึงตาใส่ทุกอาชีพมีกฎขอทานก็มีกฎเกณฑ์ถนนหน้าที่ทำการเป็นพื้นที่ของบิดาผู้ใดกล้ามาแย่งชิงการค้าของเรา เหมาว่นจืดขณะจะอาละวาดออกมาพลันก็เห็นโฉมหน้าของขอทานน้อยชัดตา ต้องอ้าปากค้างซาลาเปาร่วงหล่นลงสู่พื้น ขอทานน้อยทั้งสองกลับเป็นเย่เสี่ยวเทียนกับวีจุนถิงปลอมตัวมา ขอทานทั้งสามกับพ่อค้าหาบเร่รวมตัวกันแล้วเข้าอารามนักพรตที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างหลังหนึ่ง อารามนักพรตนี้เป็น ตระกูลอุยให้ทุนก่อสร้างดังนั้นพวกเขาเข้าทางประตูหลังเนื่องจากงานก่อสร้างหยุดชะงักทุกที่ทางปราศจากเงาร่างผู้คนหัวหวินเฟยบรรยายสรุปต่ออุยจวินถิงว่า ตอนนี้เมืองถงเหยินอยู่ในความควบคุมของตระกูลจางเหล่าผู้ทรงอิทธิพลทั้งตระกูลยี่ตระกูลอูตระกูลเซี่ยงได้ให้การสนับสนุนส่วนข้าหบดีเข้าร่วมกับตระกูลอุยถูกควบคุมตัวไว้ แต่ไม่ได้ทำร้ายแต่อย่างไร ฟังว่าวีไหหลงวีโถเหยินนำกำลังมาถึงละแวกใกล้เคียงเนื่องเพราะยังไม่บุกจู่โจมข้าพเจ้าอยู่ในเมืองไม่ทราบว่าข่าวนี้เป็นจริงหรือแปลกปลอมยังมีข่าวว่าบ้านเก่าตระกูลวีก็ส่งกำลังมาแล้ววีจุนถิงกล่าวด้วยความยินดีว่าเป็นความจริงหรือหัวหวินเฟยกล่าวว่าถูกแล้วข่าวนี้น่าเชื่อถือกว่าเมื่อวานนี้ต้าเหนียงวงเล็บคำเรียกสตรีกลางคน นางหนึ่งออกจากตระกูลจางมาจัดซื้อสิ่งของเครื่องใช้ข้าพเจ้าจึงจงใจขายให้ในราคาต่ำฉวยโอกาสสนทนากับนางต้าเหนียงนั้นไม่มีเหตุผลที่จะหลอกลวงพ่อค้าหาบเร่เช่นข้าพเจ้า ข่าวนี้สมควรไม่แปลกปลอม วิจุนถิงยินดียิ่ง หันมากุมมือเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าท่านได้ยินแล้วกระมัง บ้านเก่าตระกูลอุยยกกำลังออกมาแล้วพวกเขาไม่ได้ละทิ้งข้าพเจ้าเย่เสี่ยวเทียนก็ยินดีแทนนางกล่าวว่าวิเศษแท้ หากว่าทัพใหญ่ตระกูลหวีมาถึงขอเพียงท่านสามารถออกจากเมืองโดยปลอดภัยเหล่าทูซือต้องเคลื่อนไหวเมื่อถึงเวลาจางหวีถงได้แต่เปิดประตูเมืองยอมจำนน หวีจวินถิงกุมมือเย่เสี่ยวเทียนเอาไว้ยินดีราวกับเด็กทารกเย่เสี่ยวเทียนทางหนึ่งปลอบโยนนางทางหนึ่งใช้ความคิดจึงลืมคลายมือออกภาพเหตุการณ์พอปรากฏแก่สายตาเหมาว่นจื้อกับหัวหวินเฟยล้วนฉุกใจได้คิดขึ้นเหมาว่นจื้อมองดูหัวหวินเฟยใช้สายตาบอกใบ้ว่าผิดท่า พวกเรามีพี่สะใภ้อีกคนหนึ่งแล้วหัวหวินเฟยถลึงตาใส่กล่าวเป็นในว่าพี่ใหญ่ไม่กลัดกลุ้มกังวลท่านหวั่นวิตกอันใดหลังความยินดีอุยจวินถิงซักถามว่า อารองข้าพเจ้ายกกำลังมาเมื่อใดกำหนดมาถึงเมื่อใด หัวหวินเฟยกล่าวว่าประการนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ถาม ทั้งไม่สะดวกกับการซักถามแต่ผู้มามิใช่อารองท่านหากเป็นอาสามและอาสี่ของท่าน วีจวินถิงงงงันวูบจึงกล่าวอาสามอาสี่ ปากกล่าววาจาเปลวไฟแห่งความหวังใน ดวงตามอดดับไป เย่เสี่ยวเทียนพบเห็นความผิดปกติรีบถามว่าเป็นไรหรือ วีจวินถิงกล่าวอย่างลังเลว่า ที่ผ่านมาอาทั้งหลายไม่ เป็นมิตรต่อข้าพเจ้าแต่หลายปีนี้ข้าพเจ้ามีการแสดงที่โดดเด่นอารองค่อยเปลี่ยนท่าทีต่อข้าพเจ้าแต่อาสามอาสี่สร้างความลำบากแก่ข้าพเจ้าตอนนี้ข้าพเจ้าถูกกักอยู่ในเมือง พวกเขากลับยกกำลังมาช่วยเหลือ เย่เสี่ยวเทียนขบคิดแล้วกล่าวว่าคงไม่มีปัญหากระมังอาจบางทีอารองท่านต้องอยู่เฝ้ารากฐานของตระกูล วีจวินถิงกล่าวว่า บ้านเก่าย่อมต้องมีคนเฝ้าดูแลแต่ตอนนี้ผู้บัญชาการศึกสมควรเป็นบุคคลสำคัญเหตุใดให้อารองเฝ้ารักษาข้าพเจ้าเกรงว่าหากเป็นอาสามกับอาสี่ขันอาสามาพวกมันคงไม่มีเจตนาดีอันใดเย่เสี่ยวเทียนขบคิดแล้วกล่าวว่า หากว่าพวกมันตั้งใจมาช่วยเหลือท่านยังดีหากพวกมันมีความคิดเป็นอื่นพวกมันพอมาถึงจะฉวยโอกาส ที่อุยไห่หลงไม่ทันระวังควบคุมตัวมันไว้ จากนั้น รวมกำลังกับจางหวีถง เมื่อถึงเวลาเมืองถงเหยินจะมั่นคงดุจขุนเขาท่านไม่มีโอกาสพลิกฟื้นได้ วีจวินถิงกล่าวว่าถูกแล้วเสี่ยวเทียนเกอเกอ คุณหนูใหญ่ที่สืบทอดตำแหน่งกวางเว่ยเจียงจินควบตำแหน่งใต้เท้าเจียนโจเมืองถงเหยินเป็นถูซือหญิงตระกูลอุยกับกุมมือเย่เสี่ยวเทียนไว้ตาคู่งามเอ่อคลอด้วยน้ำตา คำเสี่ยวเทียนเกอเกอ พอกระทบโสดหัวหวินเฟยกับเหมาเว่นจื้อทั้งสองต่างมองดูเย่เสี่ยวเทียนราวกับนัดแนะกันไว้เย่เสี่ยวเทียนต้องดึงมือกลับกล่าวอย่างกระอักกระอ่วนว่าข้าพเจ้าเข้าใจพวกเราจะเดินดำเนินการตามแผนเดิม บนเส้นทางน้อยกำลังพลกว่าร้อยนายติดตามอุยไห่หลงอุยโถเหยินรีบรุดเดินทางที่เชิงเขาเบื้องหน้าปรากฏค่ายใหญ่แห่งหนึ่งผืนธงโบกสะบัดกลางสายลมวีภูม่านกับวีเจียไห่ยืนบนหอสังเกตการของค่ายใหญ่จับตาดูกองกำลังที่เดินทางมามุมปากปรากฏรอยยิ้มอันเยือกเย็นขึ้นวีภูม่านกล่าวว่า มันมาแล้ว มันผู้นี้ได้ชื่อว่าห้าวหาญชาญศึกยากจะจัดการได้วีเจียไห่สั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าต่อให้วีไห่หลงร้ายกาจเพียงไหนขอเพียงเข้าค่ายใหญ่ของเราก็ยากติดปีกโบยบินไปได้หลังจากควบคุมมันไว้กำลังพลของมันย่อมต้องรับฟังคำสั่ง รอให้พวกเราประสานกับตระกูลจาง ตีกระหนาบใส่กำจัดทหารหญิงนั้นวีไห่หลงได้แต่ยอมรับความจริงยกเราขึ้นเป็นใหญ่ สองพี่น้องสบตากันแล้วก็หัวเราะดังๆออกมาวีเจียไห่กล่าวอีกว่าผู้อื่นจะอย่างไรเป็นนักรบอันดับหนึ่งแห่งถงเหยิน พวกเราคงไปต้อนรับมันเถอะวีภูม่าน หมุนตัวลงจากหอสังเกตการณ์วีเจียไห่ตามติดอยู่ด้านหลังมองดูเงาหลังของเขาเผยอยิ้มอย่างเยือกเย็น ดวงตาทอประกายแวววาวไม่ทราบวางแผนอันใด เปิดประตูค่ายวีเจียไห่ออกคำสั่งคำหนึ่งพร้อมกันนั้นปลายตาบอกใบ้ต่อคนสนิทแวบหนึ่งคนสนิทนั้นก็โบกมือวูบมือธนูหลายร้อยคนต่างพากันเข้าประจำที่ ประตูค่ายที่จัดสร้างอย่างลวกๆเปิดอ้าออก วีผูม่านกับวีเจียไห่ ยิ้มพลางกวาดมองออกไปแต่แล้วยิ้มก็ชะงักขางที่ห่างไปเป็นกำลังของวีไห่หลงแต่พวกเขาแทนที่จะมุ่งหน้ามากลับล่าถอยไปวีผูม่านกับวีเจียไห่หันไปมองหน้ากันถามราวกับนัดแนะกันไว้ว่าเป็นเรื่องราวใด ที่แท้ก่อนที่วีไห่หลงจะนำกำลังมาสมทบกับวีผูม่านและวีเจียไห่เหมาเว่นจื้อชิงรุดมาขอเข้าพบวีไห่หลง เปิดโปงแผนการร้ายของวีผูม่านกับวีเจียไห่ให้ทราบแน่นอนเหมาเว่นจื้อส่งข่าวคราวว่าวีจวินถิงปลอดภัยไร้อันตรายตอนนี้นางอยู่รวมกับเย่เสี่ยวเทียน ทีนี้ใช่อันตรายไปหรือไม่ เย่เสี่ยวเทียนมองดูท่าเรือที่มีพ่อค้าและกรรมกรแบกหามเคลื่อนไหวอย่างพลุกพล่าน อดบังเกิดความลังเลไม่ได้วีจวินถิงกลับนำเขามายังสถานที่นี้ ท่าเรือไม่อาจปิดตายอย่างยาวนาน เพียงแต่ควบคุมอย่างเงียบงันผู้ที่คิดออกไปล้วนถูกตรวจค้นอย่างเข้มงวด คนตรวจค้นไม่เพียงเป็นบุรุษยังมีสตรีนอกจากสินค้าทุกชิ้นต้องถูกตรวจค้นบุรุษทุกคนล้วนถูกค้นตัวแม้แต่สตรีที่คิดจากไปก็ถูกสตรีสูงอายุนำตัวเข้าห้องไปตรวจค้นแน่ใจว่ามิใช่วีจวินถิงปลอมตัวหลบหนีเข้าไป วีจวินถิงกล่าวว่าสถานที่ยิ่งอันตรายยิ่งปลอดภัยแม้แต่ท่านยังไม่ยอมเชื่อว่าข้าพเจ้าจะซ่อนตัวอยู่ที่นี้ อย่าว่าแต่จางวีถงยังมีเหวินเซียนเซิงหายสาบสูญสมควรหลบหนีออกไปแล้วขอเพียงมันหนีไปได้สภาพของข้าพเจ้าจะดีขึ้นเย่เสี่ยวเทียนพบว่านางใช้คำข้าพเจ้ามิใช่พวกเราต้องขมวดคิ้วกล่าวว่าข้าพเจ้าหมายความว่าอย่างไรวีจวินถิงพลางก็กล่าวว่าท่านจะทราบได้โดยเร็วแต่ว่านางกุมมือเย่เสี่ยวเทียนไว้กล่าวเสียงนุ่มนวลว่าแต่ว่าการเตรียมการของข้าพเจ้าเพียงเป็นวิธีป้องกันหากคิดกอบกู้สถานการณ์ต้องพึ่งพาเสี่ยวเทียนเกอท่านนี่ความจริงเป็นคำเรียกหาที่น้องสาวตะวันกับจันหนิงเอ๋อเซี่ยอิงอิงเรียกหาเขาแต่พอกล่าวจากปากอุยจวินถิงเย่เสี่ยวเทียนเกิดความไม่สบายใจอยู่บ้างทูซื้อเสื้อผ้าของพวกท่าน คนอ้วนกลมราวลูกหนังบนเสื้อผ้าแปดเปื้อนคราบน้ำมัน จากผัดผักผู้หนึ่งมุดเข้าห้องมาประคองส่งเสื้อผ้าสองชุดแก่อุยจวินถิงเย่เสี่ยวเทียนมองดูรูปกายอันอ่อนแอนแช่มช้อยของอุยจวินถิงอดกล่าวไม่ได้ว่า เป็นแรงงานที่ท่าเรือท่านทำได้หรือ คนอ้วนนั้นถลึงตาใส่เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไต่เท้าถูซือไหนเลยเป็นแรงงานที่ท่าเรือเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่ามาที่ท่าเรือไม่เป็นแรงงานจะทำอะไรคนอ้วนนั้นกล่าวว่าสามารถเด็ดผักล้างผัก พลางก็หันมากล่าวกับอีจวินถิงว่าไต่เท้าถูซือ ท่านทำเป็นพิธีก็พอผู้น้อยไม่กล้าใช้งานไต่เท้าถูซือจริงๆวีจวินถิงยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เมื่อปลอมเป็นพนักงานผู้น้อยก็จะต้องแสดงอย่างแนบเนียนควรทำอะไรก็ทำเช่นนั้นพอออกจากห้องนี้อย่าได้เรียกข้าพเจ้าเป็นถูซือคนอ้วนนั้นน้อมกายรับคำเย่เสี่ยวเทียนก็ระบายลมจากปากกล่าวว่า เฮ้ยปลอมเป็นพนักงานในห้องครัวหรือนี่ง่ายดายยิ่งข้าพเจ้ายังสามารถผัดผักคนอ้วนนั้นถลึงตาใส่อีกคราแล้วกล่าวว่าไต่เท้าถูซือเป็นพนักงานในห้องครัวแต่หากว่าห้องครัวเพิ่มพนักงานมากกว่าเดิมใหญ่ไม่ใช่สะกิดความสงสัยของผู้คนคนอ้วนผู้นี้เข้าใจว่าเย่เสี่ยวเทียนเป็นผู้ติดตามของนางเมื่อตอนที่ทั้งสองปรากฏตัวก็แนะนำเช่นนี้ จึงไม่เกรงอกเกรงใจต่อเขาเย่เสี่ยวเทียนตะกุกตะกักว่าอย่างนั้นข้าพเจ้าเล่า คนอ้วนนั้นกล่าวอย่างขึงขังว่าย่อมเป็นแรงงานบนท่าเรือวีจวินถิงแอบหัวเราะเย่เสี่ยวเทียนพอกวาดตามานางก็สลายรอยยิ้มปั้นสีหน้าเป็นเห็นอกเห็นใจ หัวหวินเฟยลงแส้เร่งม้ามุ่งหน้าไปยังค่ายภูเขาของเก๋อตัวเหล่าพอเข้าสู่พื้นที่ถีซีซือตระกูลจางประจำถีซีซือป้องกันค่ายตระกูลอุยแห่งถีซีซือ จึงตั้งด่านตรวจไว้หัวหวินเฟยจึงอ้อมทางตัดผ่านพื้นที่ของตระกูลอุย ผ่านภูเขาสุยอินซันใช้ทางภูเขามาถึงค่ายภูเขาของเก๋อตัวเหล่า ยามนั้นเยเล่านำน้องสาวตะวันกับหยางเล่อเหยามาถึงค่ายภูเขาของเก๋อตัวเหล่าแล้วหัวหวินเฟยพอมาถึงจึงบอกกล่าวสถานการณ์ล่าสุดต่อพวกเขา พี่ใหญ่ เห็นว่าพวกเราอย่างเท้าบนพื้นที่ถีซีซือไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะมีสิทธิ์มีเสียงในเมืองถงเหยิน ยกตัวอย่างตระกูลกว่าจีอพยพมายังหุบเขาจันเย็นร้อยปีจนบัดนี้เหล่าถูซือเมืองถงเหยินยังไม่เห็นตระกูลกว่าจีอยู่ในสายตา หากพวกเราเคลื่อนไหวตามตระกูลกว่าจีคงมีสภาพเช่นเดียวกับตระกูลกว่าจี ตอนนี้ตระกูลจางกับตระกูลหวีเกิดการต่อสู้ช่วงชิงพี่ใหญ่หวังให้พวกท่านยกกำลังไป ทางที่ดียังติดต่อกับตระกูลกอจี ยกกำลังออกไปพร้อมกันเชื่อว่าตระกูลกอจีก็ไม่พอใจในสภาพที่เป็นอยู่เพียงไม่มีโอกาสแสดงออกเก๋อตัวเหล่าถูมือถูไม้สอบถามอินโกเล่ากับเยเล่าว่าผู้อาวุโสทั้งสองคิดเห็นอย่างไร อินโกเล่ากับกล่าวว่าหากมิใช่ตระกูลวีปกป้องพวกเราก็คงไม่สามารถยังเท้าอยู่ได้อย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้หากว่าส่งกำลังออกไปจะมีอิทธิพลต่อเมืองถงเหยินมากกว่านี้เยเล่าท่านคิดเห็นอย่างไร เยเล่าอยู่ที่เมืองถงเหยินมา ก็ต้องการนำคนในชนเผ่าออกสู่โลกภายนอกยิ่งกว่าอินโกเล่าเราเห็นด้วยการทหารพึงฉับไวตอนนี้ไม่ทันแจ้งต่อวิหารศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้วิเศษหรือพัฒนาการของชนเผ่าเราล้วนสมควรส่งกำลังไปยังเมืองถงเหยิน เกิดตัวเหล่าพอฟังต้องกล่าวด้วยความยินดีว่าอย่างนั้นเราจะไประดมกำลังพวกเราลงจากเขาในบัดดลใจจูวงเล็บหัวหน้าค่ายช้าก่อนพี่ใหญ่เรายังมีคำสั่งอื่นหัววินเฟยเรียกร้างเกิดตัวเหล่าไว้ เดินเข้าไปกระซิบที่ข้างหูของเขาอยู่หลายคำเกิดตัวเหล่าจึงกล่าวอย่างนั้นท่านไปเถอะเราจะเรียกระดมกำลังหัววินเฟยลงจากค่ายภูเขาเดินทางไปยังหุบเขาจันเย็นขอเข้าพบหัวหน้าชนเผ่ากวาจีชักชวนตระกูลกวาจีลงส่งกำลังไปช่วยเหลือหวีจวินถิง หัวหน้าชนเผ่ากวาจีไม่ทันตัดสินใจกวาจีเก๋อหลงชิงร้องบอกบิดาผนึกกำลังเข้าร่วมกับเก๋อตัวเหล่า ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างกวาจีเก๋อหลงกับไช่หนี คืบหน้าอย่างรวดเร็วกวาจีเก๋อหลงเห็นพ่อตาตนเองเตรียมส่งกำลังไปยังเมืองถงเหยินตระกูลกวาจีไหนเลยนิ่งเฉยได้ดังนั้นชนเผ่าเก๋อตัวเหล่ากับตระกูลกวาจีผนึกกำลังเดินทางผ่านพื้นที่ค่ายตระกูลอุยประจำถีซีซือมุ่งหน้าไปยังเมืองถงเหยินที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้พบเห็นคือหยางเล่อเหยาเห็นว่าเสี่ยวเทียนเกอเกอมีภัยพวกนางไหนเลยนิ่งเฉยได้จึงส่งวานอนยักษ์กับฟูวาร่วมทางไป ด้วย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 